ในวันที่ 24 มิถุนายน 2563 ศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงจังหวัดพะเยา ได้จัดกิจกรรมเดินรณรงค์ รวมพลคนพื้นที่สูง ร่วมใจต้านภัยยาเสพติด ภายใต้โครงการพัฒนาพื้นที่เพื่อจัดระเบียบและเสริมสร้างความมั่นคง ชุมชนพื้นที่สูง โดยกิจกรรมในครั้งนี้ได้มีผู้เข้าร่วม ได้แก่ ทีมวันโฮมพะเยา พระธรรมจาริก บ้านประชาภักดี ชุด ชพส. ชุดมวลชนสัมพันธ์ สถานีตำรวจภูธรอำเภอเชียงคำ
สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดพะเยา สาขาเชียงคำ
โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 109 องค์การบริหารส่วนตำบลร่มเย็น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลร่มเย็น ผู้ใหญ่บ้านและคณะกรรมการหมู่บ้าน หมู่ที่ 7 8 13 19 20 และ 21 อสม. ตำบลร่มเย็น กลุ่มอาชีพแปรรูปผลิตภัณฑ์ผ้าปักม้ง กลุ่มอาชีพแปรรูปผลิตภัณฑ์ชาใบหม่อน กลุ่มอาชีพการฟื้นฟูและถ่ายทอดภูมิปัญญาด้านการเขียนผ้าเขียนเทียนม้ง กลุ่มบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ และกลุ่มเด็กและเยาวชน รวมมากกว่า 150 คน โดยการจัดกิจกรรมเดินรณรงค์ รวมพลคนพื้นที่สูง ร่วมใจต้านภัยยาเสพติด เพื่อร่วมบูรณาการขับเคลื่อนงานเชิงรุกในการป้องกัน และการแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยจุดเริ่มต้นขบวนเดิน ณ เขตพัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงประชาภักดี ตำบลร่มเย็น อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา เดินรณรงค์ไปตามหมู่บ้าน พื้นที่ผ่าน หมู่ที่ 20 หมู่ที่ 8 และหมู่ที่ 21 รวมระยะทางทั้งสิ้นประมาณ 2 กิโลเมตร
ครับ ผมถวิล สมกันนะครับ ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงจังหวัดพะเยานะครับ วันนี้ได้มาทำกิจกรรมรณรงค์รวมพลคนพื้นที่สูงต่อต้านยาเสพติดในเขตพื้นที่ประชาภักดี อำเภอเชียงคำ โดยมีภาคีเครือข่ายเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ ทั้งผู้นำชุมชน เด็กเยาวชน สำนักงานพระธรรมจาริกจังหวัดพะเยา นำคณะพระธรรมจาริกร่วมกิจกรรมในนามของบวร สถานีตำรวจภูธรอำเภอเชียงคำ รพ.สต. อำเภอร่มเย็นนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลร่มเย็น แล้วก็หลายๆ หน่วยงานนะครับ โดยในส่วนของ พม. จะมีทางวันโฮมนะครับ ทั้งบ้านพักเด็กและครอบครัว ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง แล้วก็สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพะเยานะครับ นำมาร่วมเดินรณรงค์ในครั้งนี้ โดยมีวัตถุประสงค์ก็เพื่อเป็นการกระตุ้นให้พี่น้องชุมชนที่อยู่ในเขตบริการได้เกิดจิตสำนึกในการป้องกันต่อต้านปัญหายาเสพติดในครั้งนี้นะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายนพโรจน์ ธัญพัฒน์จีรา ผู้ใหญ่บ้านบ้านประชาภักดี หมู่ที่ 13 ตำบลร่มเย็น อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา วันนี้รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ทาง พม. จังหวัดพะเยาได้เป็นแม่งานจัดกิจกรรม วันนี้เรามีกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ให้กับชุมชน โดยเฉพาะการเดินรณรงค์ทำให้พี่น้องชาวบ้านได้ทราบว่ายังมีหน่วยงานทางราชการยังมีความห่วงใยพี่น้องชุมชนของเราเป็นอย่างยิ่ง ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆ หน่วยงานที่มามีส่วนร่วม โดยเฉพาะทาง พม. จังหวัดพะเยาเป็นแม่งานให้ทางชุมชนเรา ขอบคุณมากครับ